เริ่มเริ่มก่อนเลยค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวก่อนเลยครับบะหมี่บะหมี่เกี๊ยว
เป็นอดีตก่อนก็ได้ค่ะ
เอาครับ
เลยพี่
พี่อ่ำ
ยังไม่สั่งด้วย
ก็หลังหลังจากที่ที่ทางเอ่อ เอ เอส ติดต่อมาว่าแบบจะให้ผมเนี่ยหอมแก้ม พี่อ่ำเนี่ยก็ไม่ปฏิเสธไหมพี่ไม่ปฏิเสธ
ไม่ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธ
แต่ก็ขอทางผู้กำกับบอกว่าอย่าให้มีลิ้น
อ่าครับผมครับผม
แค่หอมแก้มเฉยๆ
ครับ
แต่ผู้กำกับบอกไม่ได้ต้องมี
ต้องมีครับผม
คือเอาลิ้นแตะกันพอฮะ แค่แตะกัน
เอาลิ้นแตะกันได้
เบาๆ
อันนี้มีจริงเหรอครับ
เราไม่ใช้มุมกล้องด้วยนะครับเรื่อง
ครับผม
ไม่พี่อ่ำเล่นเป็นใคร เออ
เก่ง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 กัน
เออเล่นเป็นเพื่อนกัน เล่นเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน
ชื่อ
ทนายทนาย
เก่งเก่ง
ทนายปะ
เก่งผู้พิพากษา
อ๋อผู้พิพากษา
เก่งกาจเป็นผู้พิพากษาเป็นเพื่อนกันกับ เหิมเกริม
ปราด
ไม่ไม่ปราบปราบ
ปราบปราบ
แอนค่ะ
แล้วก็เกี๊ยว เป็นเพื่อนกันสี่คนนี้เป็นเพื่อนกันครับ
ครับ
แต่ว่าสามคนนี้ไปแล้วนี่ยังเป็น
เราหลุดลงยุค
อ๋อวาบมา
ใช่ก็เลยมาเจอเพื่อนๆนี่ที่ปัจจุบัน
อ๋อปัจจุบันห่างกันกี่ปีครับผู้กำกับ
ยี่สิบห้า ปีครับ
ยี่สิบห้า ปีกลับมา
ใช่ครับ
วาร์ปมา
ครับ
ครับผม
งั้นขอเสียบเลยละกันนะคะ แม่เกี๊ยวค่ะ ชื่อผ่องศรีค่ะ เป็น working woman อยู่ในอดีตค่ะ ซึ่งลูกจะต้องมายุคนี้เพื่อแล้วก็มาแก้ไข ถูกไหมฮะ โอเค
แล้วมาด้วยป่ะครับ
คะ
มาปัจจุบัน
อยากมาค่ะ ก็อยากมาดู
ตั้งโต๊ะรอครับผม
คู่ขวัญเนี่ยค่ะ
พี่น้ำอะครับ
พี่น้ำอยู่ part ปัจจุบันค่ะ เป็นแม่เลี้ยงของน้องบะหมี่ค่ะ
ซึ่งเสริมนิดนึงครับพี่จริง ๆเขามีเพื่อนสนิทกัน ห้า คน แต่คนที่คนหนึงไม่ได้มา แต่คนนี้เป็นภรรยาของคนที่ไม่ได้เดินทางมาเพราะเสียชีวิตระหว่างทางอะไรเงี้ย
ตัวแทน
เป็นตัวแทนของอีกคนหนึ่งกลุ่มเขาจะมี ห้า คน
ครับผมผมรับบทเป็นบะหมี่ครับผมอยู่ในยุคปัจจุบันครับผม
แล้วเกี๊ยวอ่ะ
นี่ไงเกี๊ยว
เกี๊ยวครับ
อ๋อเป็นเกี๊ยว
เกี๊ยวเป็นเกี๊ยวครับ
เนี่ยเพื่อนแก๊งเรา
ค่ะอธิบายเกี่ยวกับตัวพล็อตเรื่องหน่อยนะคะว่าแรงบันดาลใจหรือว่าทำไม
อ้าวแรงบันดาลใจ
มาจากไหนคะ
อ๋ออ่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของของคนที่อยู่ยุค เก้าสิบ นะครับ แล้ววันหนึ่ง entrance ติดมาแล้วก็แบบว่าเกิดเหตุการณ์ทำให้เขาอะข้ามมาในยุค สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเขาต้องมาเจอกับเพื่อนเพื่อนเขาที่ ยี่สิบห้า ปีผ่านไป บางคนได้เป็นผู้พิพากษาและบางคนได้เป็นเจ้าของบริษัท บางคนก็อ่าเป็นด็อกเตอร์ เป็นคณบดีแล้วอะไรเงี้ยครับแรงบันดาลใจก็คือมาจากแบบเรื่องเรื่องที่ปัจจุบันเราแบบว่าเฮ้ยเห็นลูกเพื่อนเข้ามหาลัยแล้วลูกอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยเป็นคิดพล็อตนี้ขึ้นมา แล้วที่มาก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วแล้วเพื่อนบางคนที่มาไม่ถึงวันนี้ แต่ลูกเขายังอยู่อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตัวเขาที่เป็นอดีตอะจะอายุเท่าลูกเพื่อนในปัจจุบัน ก็เลยกลายเป็นเพื่อนพ่อ ทั้งเพื่อนพ่อก็เป็นเพื่อนและลูกก็เป็นเพื่อนด้วยประมาณเนี้ยครับ
ค่ะถามถามทางพี่ๆนะคะว่าบทละครที่ได้รับในครั้งนี้นี่คือแตกต่างจากที่เคยรับแล้วท้าทายยังไงบ้างคะพี่
โอ้ก็คือ อย่างแรกเลยครับก็คือ เป็นการเล่นครั้งแรกกับซีรีส์วายนะครับ ก็ อ่าปกติเนี่ยจะเล่น อยู่กับพรรคพวกเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นแบบเด็กๆแบบนี้ <laughs> นะครับผมตอนนี้คือแบบว่าโอ้โหแบบเด็กเยอะมากนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ที่ผมได้ได้เล่นแล้วก็ เอ่อสำหรับบทเนี่ยก็ ผมว่าก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่า จะเล่นกับ น้องที่ อีกรุ่นหนึ่งอะฮะ อันนี้อาจจะต้องต้องให้ผู้กำกับจัดการตรงนี้นิดนึง ปรับให้มันสมดุลนิดหน่อยครับ
ค่ะทางน้องๆเป็นยังไงบ้างคะได้มารับบทนี้เป็นยังไงบ้างคะท้าทายหรือว่า ลูกเอ่อมาประกบกับพี่ๆใหญ่ความตื่นเต้นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยได้ได้เจอพี่ๆทุกๆคนเลยก็คือรู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าเหมือนแบบเราติดตามผลงานพี่ๆมาตั้งแต่เราแบบเด็ก ๆ แล้วอะไรเงี้ยครับพอโตมาได้รับโอกาสได้มาร่วมงานกันก็ดีใจมากๆครับ
เรียกพี่เลยได้
ดีใจ
สอนดีเลย
น่ารัก
ค่ะ มีการทำการบ้านมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตั้งแต่เราได้รับบทมาเราก็ เริ่มอ่านกันแล้วก็คุยกันว่าเออแบบ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่า เป็นหนังแนวใหม่ที่มีนะทั้งยุคอดีตแล้วก็ปัจจุบันทำให้แบบมันน่าสนใจมันมีอะไรน่าติดตามครับผม
มีการทำเวิร์กช็อป ตลอดนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่ได้รับบท เด็กๆทุกคนเวิร์กช็อปหมดนะครับ เรื่องมันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ เอ่อกลุ่มของกลุ่มของเพื่อน ของเพื่อนที่อยู่ในมิติใหม่ คือโลกปัจจุบันเนี่ย มาเจอกับไอ้เพื่อนที่มันอยู่ในโลก โลกเก่านี่คือ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะฮะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
มันว้ามา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย แล้วเวลามาเจอกันเนี่ย พวกเนี้ยเขา บุคลิกเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาเป็นผู้พิพากษาเขาเป็นคนดุไปแล้วมีลูก อีกคนนึงเป็นถึงด็อกเตอร์ เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยนึงแบบโออาอะไรอย่างนี้อีกคนนึงก็เป็นแบบแม่บ้านแล้วเป็น working woman ด้วย ทุกคนบุคลิกเปลี่ยนไป แต่วันหนึ่งมาเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกัน ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ไอ้บุคลิกที่มันเปลี่ยนไปอ่ะมันกลับมาเหมือนเดิมมันสุขตรงนี้มันสนุกตรงนี้นะฮะมันแบบมันได้เฮฮาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะมันได้มันเหมือนมันเหมือน มันเหมือน กลุ่ม กลุ่ม สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ได้เล่นสองบุคลิก เวลาอยู่กับอยู่กับเพื่อนคนเนี้ยมันเฮฮามันเหมือนเด็กเมื่อ สิบแปด อายุ สิบแปด แต่พอมาเจออยู่ในยุคของของของรุ่นใหม่นะฮะ เขาก็จะมี การวางตัวเป็นขรึมเป็นอะไรตาม character ตามหน้าที่การงานของเขาครับ
ค่ะแล้วน้องๆเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าจากซีรีส์วายเก่าที่มันจะเป็นพระเอกกับนายเอกใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เป็นพระเอกกับพระเอกประกบกันนะคะมันเป็นรู้สึกว่า ความแปลกใหม่ยังไงบ้างคะน้อง
อ่าอันนี้เป็นเอาถามน้องๆเดี๋ยวขอขอขอเสริมก่อนที่ไปน้องๆเนาะก็คือเนี่ยแหละครับนี่เป็นความตั้งใจด้วยความที่เราต้องอยากจะลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็จากทำวิจัยเกี่ยวกับซีรีส์วายมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อยากจะให้มันเกิดแบบ invention อะไรใหม่ ๆ ที่เป็นอ่าแหวกกฎซึ่งแบบว่าแน่นอนว่ามันอาจจะมี ความแหวกขนบของซีรีส์วายแต่ว่าอย่างหนึ่งแน่นอนก็คือเรื่องนี้เราไม่อยากให้เรียกใครเป็นพระเอกหรือนายเอก แต่คือเป็นพระเอกทั้งสองคน แล้วก็มาดูกันว่าคู่ไหนจะอ่าใครจะ เพียงทำกันบ้าง แต่ว่ารับรองว่ารับรองว่าไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับอ่าน้องๆ
ก็ก็ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับเพราะปกติเราก็จะเหมือนกับมีพระเอกมีนางเอกหรือมีพระเอกแล้วก็มีนายเอกใช่ไหมครับแต่อันนี้มันเป็นเหมือนกันเจอกันของพระเอกกับพระเอก เพราะฉะนั้นมันก็มันจะมีความแปลกใหม่ มันจะมีความด้วยด้วยยุคสมัยนี้อะครับว่าแบบเราไม่ได้จำเป็นว่าเอ้ยคนนี้จะต้องเป็นพระเอกนะ คนนี้จะต้องเป็นนายเอกนะ แต่เหมือนแบบความรักมันเกิดขึ้นมันสามารถไปของมันได้อย่างเงี้ย
บะหมี่กับเกี๊ยว
ใช่
มีหมูแดงด้วยนะ
ฟังตอนจบเลยอยากฟังตอนจบเลยว่าจะ
จะเพิ่งนี่พี่
จะเพิ่งได้ยังไงตื่นเต้นแทนนะครับ
ใช่ต้องต้องต้องลุ้น
มันมีเซอร์ไพรส์มันมีเซอร์ไพรส์ท้ายเรื่องด้วยมันมีเซอร์ไพรส์ท้ายเรื่อง
รีบกลับไปอ่านบท
จะมี เก้าสิบ
เรายังไม่รู้บทยัง
จะมี เก้าสิบ ที่เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่มากและนักแสดงทีมนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าพระเอกตอนจบที่จะโผล่มาตอนท้ายเป็นใคร ซึ่งเขาบอกว่าไตเติ้ลเราก็ยังไม่บอกครับ จะโผล่มาตอนจบเลยและ เชื่อว่าหนึ่งคนนี้ยังไม่เคย คนนี้เป็น เก้าสิบ ที่ยังไม่เคยได้เป็นพ่อ และยังไม่เคยเล่นวายมาก่อน แล้วก็เป็นพระเอกมาตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโผล่มาเรื่องนี้มั่นใจว่าว้าวแน่นอนนะครับ ซึ่งพี่ๆก็ยังไม่มีใครรู้ครับ
ยังไม่รู้ครับ
เราต้องเราต้องมาดุลกันเอง
พี่อ่ำยังไม่รู้ว่าพี่อ่ำเล่นเรื่องนี้นะครับพี่อ่ำไม่รู้
ไม่ใช่
ที่มานี่ร้อนเงินเฉยๆครับ
และเสริมอีกอย่างหนึ่งครับความความที่น่าสนุกและน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าด้วยความที่เกี๊ยวเขาเป็นคนยุค เก้าสิบ ที่หลงยุคมาเพราะฉะนั้นเรานึกภาพว่าคนที่เคยใช้โทรศัพท์บ้านเคยเคยใช้เพจเจอร์ใช้จดหมายข้ามยุคมามาเจอกับสมาร์ทโฟน มาเจอกับกาแฟแก้วละร้อยซึ่งเมื่อก่อนสั่งกาแฟแก้วละเมื่อก่อนสิบบาทห้าบาทสิบบาทมาเจอโลกที่มันเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเงี้ยครับความน่ารักหรือความเดือดาอะไรเงี้ยมันจะเป็น character ที่ที่ทำให้เรื่องมันมันสนุกด้วยแล้ว แล้วเขาจะดึง character ของเพื่อนๆเก่าๆเขาที่ที่เคยร่วมยุคกันมาเรื่องนี้นะครับ
ถามทางผู้จัดนิดนึงค่ะเกี่ยวกับแฟนคลับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ซึ่งตอนนี้หลังจากเปิดตัวน้องมาร์คคูเปอร์ไปก็มีแฟนคลับต่างประเทศที่เริ่มมา มีอินโดนีเซีย มีอินเดีย มีญี่ปุ่นครับ เริ่ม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 หมายถึงว่าเข้ามาทักถามในใน direct message ใน ไอ จี แล้วนะครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้แต่ละท่านฝากติดตามละครทางช่องทางไหนอะไรยังไงได้บ้างคะ
ตัวแทนก็ได้ค่ะ
ใครเป็นตัวแทนคน
ตัวแทน
มองหน้ากัน
ยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับผมเรื่องเพื่อนพ่อนะครับผมยังไงก็ถ้า on ที่ไหนเนี่ยเราบอกให้ทราบแต่ว่าแน่ๆคือ เอ เอส
เอ เอส
เอ เอส Play ครับผม
ช่องทางการติดตามทางไหนก็ได้บ้างคะแค่ทาง เอ เอส หรือว่ามีเพจอะไรอย่างนี้
อ๋อก็มีทั้งเพจทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook ครับเป็นเพื่อนพ่อเดอะซีรีส์นะครับก็ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสักครู่นะ